สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับพบกับรายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะครับวันนี้ผมดำริศวิยคุณครับ
ครับ ผมธนสิทธิ์ปันตาครับ
วันนี้เราก็มาจัดรายการเรียกว่าสัญจรที่
ครับกรมการกงสุลครับ
กรมการกงสุล ครับวันนี้สาระที่น่าสนใจมี เรื่องที่ น่าสนใจก็คือเรื่องก่อเนื่อง
ครับ
ของโครงการ From Friendship to Friendship Trip นะครับจาก
ครับ ครับ
ออสเตรเลีย
ครับ
นะครับซึ่งทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานซิดนีย์นะครับได้เชิญสื่อมวลชน ออสเตรเลียและสื่อมวลชนไทยที่อยู่ในประเทศออสเตรเลีย
ครับ
มาเรียกว่ามาทัศนศึกษาแล้วเก็บข้อมูลดูสภาพความเป็นจริงที่ภาพความเป็นจริงในปัจจุบันในประเทศไทยนะครับเพื่อไปเผยแพร่นะครับในด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยแล้วคุณณัฐพันธ์
ครับ ครับ
ตรีเมฆทีมงานของเราก็ติดตามมาด้วยแล้ววันนี้ก็จะพาไปชมอุทยานสามร้อยยอดนะครับตั้งอยู่ในอำเภอตั้งอยู่ในเขตอำเภอกุยบุรีและก็อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ห่างจากหัวหินลงไปทางใต้ประมาณหกสิบสามกิโลเมตรนะครับแล้วก็พื้นที่ประกอบด้วยภูเขา หินปูนสลับซับซ้อนน่าสวยงามแล้วก็มีที่ราบน้ำท่วมถึง ถึงริมฝั่งทะเลด้วยนะครับเป็นที่อาศัยของนกนกนานาชนิดเลย
ครับ
นะฮะแล้วก็นั่งเรือไปอีก วันนี้ก็พานั่งเรืออีกสิบนาทีไปถึงแหลม อาหาดแหลมศาลาแล้วก็เดินชมธรรมชาติสวยงามนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ต่อด้วย ชมถ้ำขนาดใหญ่ที่มีทิวทัศน์สวยงามได้รับการขนานนามว่าถ้ำพญานครนะครับ
ครับ
มีพระพาจตุรมุขชื่อพระที่นั่งคูหาหาดซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ห้านะครับทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้น เพื่อเชิดชูถ้ำที่สวยงามนี้เป็นแล้วก็ยังเป็นตาสัญลักษณ์ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยก็สวยงามมาก
ครับ สวยครับผมเคยไปอยู่สวยงามมากจริง
ครับ ครับแล้วเรื่องต่อไปที่ไหนครับคุณเอ็ม
ครับเรื่องที่สองนะครับกิจกรรมของชาวไทยในสหรัฐอเมริกาผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพระนครศรีอยุธยาได้นำคุณพัชรีศรีพิพัฒน์และชาวไทยในแคลิฟอร์เนียนะครับที่ร่วมโครงการ Thailand We Care มาท่องเที่ยวเมืองไทยนำเงินตราเข้าประเทศไปร่วมกันฟื้นฟูนะครับทำความสะอาดวัดกล้วยอำเภอพระนครศรีอยุธยาซึ่งถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนที่ได้มาร่วมทำคุณประโยชน์บนแผ่นดินเกิดนะครับ
ครับนั่นก็เป็นกิจกรรมหนึ่งของคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศยังนึกถึงประเทศไทยนะครับ
ครับ ครับ
ช่วงต่อไปพบกับช่วงสัมภาษณ์พิเศษแล้วก็นาทีธรรมนาทีทองครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุภวัฒน์วรมาลีตอนนี้ยังอยู่ที่เมืองปูซานนะครับประเทศเกาหลีใต้วันนี้ได้รับเกียรติต่อเนื่องครับจากท่านผู้จัดการทั่วไปบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนสำนักงานปูซานครับคุณวีรวัฒน์รัตนาครับสวัสดีครับคุณวีรวัฒน์ครับครับเราทิ้งท้ายไว้คราวที่แล้วนะครับเกี่ยวกับว่าทางเมืองปูซานนั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรน่าสนใจบ้างคุณวีรวัฒน์ช่วยแนะนำหน่อยครับ
เนื่องจากปูซานนะฮะเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของเกาหลีนะฮะที่นี่นะครับนอกจากจะมีภูเขานะฮะธรรมชาติที่นี่ยังมีอีกจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือชายทะเลนะฮะเพราะว่าที่นี่นะฮะ
อือฮึ ครับ อืม
หาดแฮอุนเดบีชเนี่ยเป็นหาดระดับหนึ่งของเกาหลีนะฮะ
อืม อ๋อครับ
ในฤดูร้อนนะฮะนักท่องเที่ยวจะนิยมมาเที่ยวที่นี่จะอยู่ในภาคใต้ของเกาหลีนะฮะอุณหภูมิจะอบอุ่นกว่าที่โซลนะฮะ
อืม ครับ ครับ
โดยเฉลี่ยก็จะอบอุ่นกว่าประมาณห้าองศานะฮะดังนั้น
อืมครับผมการเดินทางด้วยรถสาธารณะเนี่ยมันมีความสะดวกสบายไหมครับที่นี่
ที่นี่สะดวกมากครับ
ครับ
รถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยสามารถเดินทางไปทุกที่ทุกจุดที่สำคัญ
ครับ อืม ครับ
ทุกแหล่งท่องเที่ยวของเมืองปูซานได้หมดฮะ
และที่สำคัญขออนุญาตถามแทนแฟนๆซีรีส์เกาหลีคนไทยนะครับที่ปูซานครับมีแหล่งท่องเที่ยวแบบนั้นเหมือนที่โซลไหมครับ
มีครับอยากจะขอเรียนว่าที่นี่มีปูซานทาวเวอร์นะฮะ
อืม ครับผม
ซึ่งก็ไม่ต่างจากโซลทาวเวอร์คือจะมีจุด
อืม
ชมวิวและมีสถานที่ให้สำหรับนักท่องเที่ยวมาคล้องกุญแจนะฮะเหมือนที่โซลนิยมกันนะ
ครับ อืม ครับผม
นอกจากนั้นยังมีพรีเซนเตอร์ซึ่งเป็นนางเอกของหนังเรื่องเพลงรักในสายลมหนาวนะฮะเป็นพรีเซนเตอร์ประจำเมืองปูซาน
อืม ครับ อ๋อโอ้โหก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเมืองโซลเลยนะครับผมสุดท้ายนี้ครับคุณวัฒน์อยากจะให้ฝากไปถึงคุณผู้ชมคนไทยที่ชมรายการอยู่นะครับว่าการบินไทยเองมาอยู่ในเมืองปูซานนะครับแล้วเรามีการดูแลผู้โดยสารบริการยังไงบ้างครับขอฝากได้เลยครับ
มีรูปมีรูปปั้น ครับผม สุดท้ายผมอยากจะฝากนะครับสำหรับ นักท่องเที่ยวชาวไทยผู้โดยสารชาวไทยนะครับที่จะเดินทางมาเที่ยวที่เกาหลีขอฝากเมืองปูซานไว้เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับประเทศเกาหลีนะฮะแล้วก็การบินไทยเปิดทำการบินสามวันต่ออาทิตย์นะครับที่นี่มีทุกอย่างเหมือนที่โซลครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับกับท่านผู้จัดการทั่วไปบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนสำนักงานปูซานครับคุณวีรวัฒน์รัตนาขอบพระคุณมากครับครับนะครับ
ครับสวัสดีครับ
คนที่จะทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จ คนคนนั้นนอกจากจะต้องดูคนอื่นออกแล้ว จะต้องดูตัวเองออกด้วย การดูตัวเองออกนี้แหละ พระพุทธองค์ทรงใช้คำว่า อัตตัญญุตา แปลว่าการรู้จักตนเอง และอีกคำหนึ่งก็คือคำว่ามัตตัญญุตา แปลว่าการรู้จักประเมินตัวเอง ถ้าเราประเมินตัวเองออก เราก็จะรู้ว่าจะประมาณตนเองว่าเหมาะกับตำแหน่งแห่งที่ตรงไหน หลักในการประเมินตนเองก็คือ ดูตัวเองออก บอกตัวเองได้ ใช้ตัวเองเป็น เห็นตัวเองชัด ว่าตัวเรานั้นมีความรู้ความสามารถแค่ไหน สถานภาพในทางสังคมเป็นอย่างไร ตระกูลรุนชาติของเราเป็นใครมาจากไหน สติปัญญาเท่าที่มีอยู่นี้ทำงานอะไรจึงจะเหมาะกับตัวเอง และเพศภาวะของเรานั้นเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง สถานภาพอย่างนี้ทำอะไรจึงดีที่สุด คนที่ประเมินตัวเองออกก็จะประมาณตัวเองได้ว่าเราเกิดมาในชีวิตนี้อะไรกันแน่ที่เราควรทำอะไรกันแน่ที่เราควรเป็น ประเมินตนเองออกบอกตัวเองได้ก็จะใช้ตัวเองเป็น
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellent in Quality Excellent in Services
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับผมก็ยังอยู่กับคุณสุวัฒน์แก้วสุขนะครับผู้อำนวยการกองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศกรมการกงสุลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ วันนี้ก็คงคุยแบบสบายๆในภาพรวมนะครับว่าเกี่ยวเรื่อง คนไทยที่ไปอยู่ในต่างประเทศรวมทั้งแรงงานด้วยเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการกองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศนี่คือชื่อมันบอกบอกอยู่
ครับภารกิจชัด
ชัดเจนนะว่า ต้องดูแลทุกใช่ทุกอย่างที่เป็นปัญหาของคนไทยที่ไปอยู่ในต่างประเทศนะครับอยากอยากให้คุยในภาพรวมแล้วก็หรือจะเจาะลึกในบางประเด็นก็ได้เกี่ยวเรื่อง ปัญหาที่เกิดขึ้นที่เป็นอยู่แล้วก็ประสบอยู่แล้วก็อยากจะเตือนอะไรบ้างนะ
ครับก็ผมขออนุญาตเรียนภาพรวมก่อนนะครับคือ
ครับ
คนไทยเนี่ยที่เดินทางไปต่างประเทศเนี่ย ในแต่ละปีเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้เนี่ย
ครับ
ล้านหรือสองล้านคนในแต่ละปีนะครับ
ครับ
เดินทางไปแทบจะทุกภูมิภาคทั่วโลกนะครับแต่ประเด็นกลุ่มที่เราเป็นห่วงเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็จริงๆแล้วก็จะจำกัดอยู่ในกลุ่ม ผู้ใช้แรงงานนะครับซึ่งก็
ครับ
อาจจะเป็นกลุ่มคนในระดับล่างของสังคมเรานะครับ
ครับ
ตรงนี้แหละครับที่ที่ที่เราต้องช่วยกันดูแลเพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ย คนในกลุ่มนี้เนี่ยผู้ใช้แรงงานเนี่ยก็มีความหวังว่าตัวเองเดินทางไปทำงานในต่างประเทศแล้วเนี่ยจะได้รับรายได้คุ้มค่านะครับเดี๋ยวนี้กลายเป็นธุรกิจที่ คนคนงานเนี่ยก็จะต้องจ่ายเงินนะครับจ่ายค่าใช้จ่ายจ่ายค่าหัวบ้างนะครับหรือเลยไปกระทั่งถูกหลอกลวงนะครับ
ครับ ครับ
การหลอกลวงเนี่ยวันนี้ต้องต้องเรียนว่าประสบปัญหากันเยอะทีเดียวนะครับ
ครับ
ในหลายวงการอาชีพนะครับเช่น หลอกให้ไปทำงานนวดสปาในต่างประเทศ
ครับ
นะครับอันนี้ก็กำลังระบาดกันเยอะในประเทศเพื่อนบ้านของเราก็มีไปไกลถึงยุโรปก็มี
ครับ ครับญี่ปุ่นนี่ก็รู้สึกว่าเฟื่องมากเลยต้องเรียกว่าเฟื่องมากเลยการนวด
ครับ ญี่ปุ่นในในสมัยหนึ่งนี่เป็นเป็นปัญหา ค่อนข้างหนักนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของ การ ไปทำงานบริการ
ครับ
นะครับงานบริการหลากหลายนะครับในสถานบันเทิง
ครับครับ
นะครับรวมไปจนถึงการ ให้บริการทางเพศ
ครับ
นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยทางการญี่ปุ่นก็เอาจริงเอาจังนะครับรัฐบาลไทยก็ช่วยกันสอดส่องดูแลปัญหาในญี่ปุ่นเนี่ยก็จะ
ครับ ลดน้อยลง
ในลดน้อยลงในทัศนะของผม
จนแทบจะไม่มีแล้วเพราะเข้มงวดมากนะ
นะครับ ใช่ครับเพราะว่าการเข้าประเทศญี่ปุ่นนั้นก็ก็ไม่ใช่ง่ายนะครับ
ครับ
ตอนนี้ปัญหาเนี่ยอาจจะอยู่ ในบริเวณรอบบ้านเรากับตลาดที่ที่
ครับ
กลุ่มคนไทยอาจจะถูกหลอกว่านี่เป็นตลาดใหม่งานดีเงินดี
ครับ
นะครับเนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าไอ้เรื่องนวดแผนไทยก็ดีซึ่งมีชื่อเสียงมากเนี่ย
ครับ
อันนี้เนี่ยมันไปไกลหลายประเทศนะครับ
ครับ
ไปถึงประเทศอิหร่าน
ครับ
ไปถึงคาซัคสถาน
ครับ
ไปถึงยุโรปตะวันออก
ดูไบก็มี
เนี่ยนะ ดูไบก็มีครับเนี่ย
ดูไบ <laughs> เยอะมาก
ตรงนี้แหละครับที่เราจะต้องเราเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงเพราะว่า
ครับ
เป็น พนักงานสตรีด้วยนะครับแล้วบางทีเนี่ยประเด็นพวกนี้เนี่ย
ครับ
ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับประเด็นการค้ามนุษย์
ครับ
นะครับนำไปสู่ปัญหาอื่นๆได้อีกนะครับเช่นถูกกระทำทารุณกรรม
ครับ
ค้ามนุษย์ ยาเสพติดครับตรงนี้แหละครับที่เป็นเรื่องเรื่องที่น่าห่วงที่สุดในตอนนี้นะครับ
ใช่เพราะบางคนที่ไปแบบสัญญาถูกต้องคือไปต้องการที่ไปไปนวดจริงๆไปทำงานจริงๆแต่ถึงเวลาก็จะถูกบีบบังคับ
ครับ
เพื่อจะให้เป็นแบบทำไปผิดข้อตกลงในเรื่องของการ บริการอย่างอื่น
ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นปัญหาที่มีเข้ามาตลอดเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ก็ประเด็นตรงนี้เนี่ยนะครับก็อยากจะฝากเรียน พี่น้องประชาชนนะครับว่า ว่าการเดินทางไปทำงานในต่างประเทศเนี่ย ให้สังเกตง่ายๆนะครับ
ครับ
ว่านายจ้างเนี่ยเป็นใคร
ครับ
มีสัญญาจ้างชัดเจนหรือไม่
ครับ
สัญญาจ้างนั้นก็จะต้องบอกรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับจะต้องมีที่อยู่มีชื่อนายจ้างมีหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่
ครับ
นะครับระบุเงินเดือนนะครับระบุสวัสดิการต่างๆให้ครบถ้วนประเด็นตรงนี้ตรวจสอบจะให้กระทรวงการต่างประเทศช่วยดูให้ก็ยังได้นะครับ
ครับ ครับ
อย่ารีบเดินทางไปโดยที่ไม่มีคำตอบชัดเจนในเรื่องพวกนี้
ครับ
นะครับเพราะว่าเวลาที่เกิดปัญหาขึ้นเนี่ยกว่าสถานทูตไทยจะหาตัวเจอเนี่ยนะครับค่อนข้างยากโดยเฉพาะในประเทศที่อยู่ห่างไกลเนี่ยนะครับตรงนี้จะลำบากทีเดียว
ครับ ครับ นี่ก็เป็น ข้อมูลนะครับที่ทางกองคุ้มครองดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศนี่ก็ติดตามแล้วก็วันนี้ก็มีโอกาสที่ท่านผู้อำนวยการสุวัฒน์แก้วสุขนะครับผู้อำนวยการกองคุ้มครองดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศก็นำมาบอกกล่าวกับท่านผู้ชมในวันนี้ในช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับ วันนี้ขอบคุณผอ.สุวัฒน์นะครับครับครับ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนครับปฏิทินแรกไปที่ไหนครับคุณโรจน์
ครับปฏิทินปฏิทินแรกนะครับเริ่มที่ประเทศเยอรมนีคุณเชียววลัยเบคเกอร์นะครับนิมนต์พระภิกษุจากวัดสมเด็จเยอรมนีไปเจริญพระพุทธมนต์ที่ในโอกาสทำบุญคล้ายวันเกิดของตัวเองและสามีคุณเฟรชที่เมืองไฟเซนโดยมีเพื่อนชาวไทยไปร่วมทำงานไปร่วมงานกันอย่างคึกคักนะครับ
ครับอีกปฏิทินนะครับไปที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับขอเชิญศิษยานุศิษย์ร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับให้แก่ พระครูไกรสอนวิราชอดีตเจ้าวาดวัดพุทธวิหารกรุงอัมสเตอร์ดัมนะครับในโอกาสครบรอบ ห้า ปีแห่งการมรณภาพวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะครับสอบถามรายละเอียดได้ที่พระมหาจำเริญนะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก สาม หก สาม สอง แปด เก้า นะครับ ท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระนะครับจะให้ทางรายการนำเสนอส่งมาที่ ไทยโอซีวัน แอท จีเมล ดอท คอม นะครับ
ครับและตอนนี้เราก็ยังมีช่องทางในการย้อนกลับไปดูรายการที่ท่านผู้ชมพลาดได้นะครับเป็นทาง
ได้ครับ
YouTube นะครับสามารถคลิกเข้าไปชมได้
ครับแล้ว ครับ
นะครับ
ก็
อาจจะว่า Thailand Report
report แล้วก็วันที่
ครับ
นะครับแล้วก็
ใช่
แล้วก็ยังชมได้ทาง ช่อง
เคเบิลทีวีนะครับ
ครับ Bangkok ที วี ในเครือข่ายเจริญเคเบิลทีวีด้วย
ครับ เจริญเคเบิลทีวีครับ
นะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน